สวัสดีครับ กับผมร้อยตรีดำรงลีราช ผู้ช่วยผู้ฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2556 ผลัดที่ 2 กรมทหารราบที่ 7 วันนี้กับผมจะพาไปเยี่ยมชม การเตรียมการฝึก ป้องกันโรคลมร้อน ของหน่วยฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2556 ผลัดที่ 2 สำหรับการปฏิบัติจะแบ่งขั้นตอนออกเป็น 2 ขั้น 1. ขั้นการป้องกัน 2. ขั้นการเตรียมการแก้ไขเมื่อเกิดโรคลมร้อน สำหรับการป้องกัน จะมีแนวทางในการปฏิบัติแบ่งออกเป็นสำหรับครูฝึก ทหารใหม่ดังนี้ 1. การให้ความรู้ครูฝึกทหารใหม่ 2. การจัดทำบอร์ด แนะนำการฝึกประจำวัน 3. จัดทีมช่วยเหลือ ในการฝึก ของแต่ละหมวดฝึกสำหรับ ทหารใหม่ เมื่อเข้ามารับราชการ จะมีการคัดกรอง และจัดแบ่งกลุ่มเสี่ยงออกเป็นกลุ่มๆ เมื่อเกิดโรคภัยโดยใช้ริบบิ้นสีประจำสำหรับขั้นที่ 2 ขั้นการแก้ไขเมื่อเกิดโรคลมร้อน 1. เมื่อมีการเตรียมอุปกรณ์ปฐมพยาบาล บริเวณทกฝึก เช่น เตียง พ่นน้ำ 2. ออกซิเจน 3. รถยนต์ และอื่นๆเป็นต้น เมื่อเกิดเหตุการณ์ กับทหารใหม่ ขั้นต้นจะทำการปฐมพยาบาลณจุดเกิดเหตุ และนำมาที่ห้องปฐมพยาบาลของหน่วย เพื่อให้นายสิบพยาบาล ทำการช่วยเหลือ ชีวิต โดยเป้าหมายเพื่อทำให้ร่างกาย ลดอุณหภูมิให้ได้ต่ำกว่า 40 องศาภายใน 30 นาที และดำเนินการส่งต่อให้โรงพยาบาลใกล้
สวัสดี จัดทีมช่วยเหลือประจำหมวดฝึก
เอาช่วยกันหน่อยเร็ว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  แป๊ะแป๊ะ เอาไปข้างข้างเอาถอดเสื้อกันก่อน ถอดรองเท้าให้ไว ลองไว้ ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อถอดเสื้อ ถอดเลยถอดเลย ถอดเท้าถอดเลยออกหมดละออกหมดเลย ถอด เท้าออก ออกเลยดึงออกเลยดึงออก เอาของออกของออกไกลๆเลยของออกไกลเดี๋ยวยก เอา ด้านไปคนละข้างอยู่ด้านนู้นของนั้นอยู่ด้านนู้น ยก ไปวิ่งไป กระบอกวิ่งไปนะวิ่งไป
บีพี 160เขา90น้ำเกลือ 38.5ไปโรงพยาบาล นี่อะไรนี่อะไร